นำเสนอรถไถ ไทซันยี่สิบห้าแรงครับ ไทซัน สองสูบยี่สิบห้าแรง พร้อมผานห้า ของช่างคิดครับ ยางสวยๆครับ ให้ดูรอบๆครับผม พร้อมผ่านครับ นี่ครับมันทุกเกียร์ครับผม ดูครับยางยางหลังสวยครับ คันนี้ขายในราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ดูรถได้ที่สีเทพเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ เดี๋ยวจะขับโชว์ครับ สตาร์ทขับโชว์ครับ เดี๋ยวให้ดูระบบเครื่องครับ เดี๋ยวเราเครื่องนะครับ ทางนิ่งครับ ไฮดรอลิก จี ที โอ ใช้งานได้ปกติครับ ย้ำนะครับ ดูรถได้ที่สีเทพเพชรบูรณ์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ขายในราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เฉพาะตัวเปล่าคุยกันหลังไมค์นะครับ ขอบคุณครับ